ตกใจจริงๆแล้วก็เลยแบบรีบลบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมนี่ตกใจยิ่งกว่า
งานแต่งแบบเขาชอบมีแบบบ่าวสาวความคิดเห็นไม่ตรงกันก่อนเนาะคนนี้จะเอาอันนู้นคนนู้นจะเอาอันนี้คู่เรามีบ้างไหมคะ
มีทุกคู่แหละไอ้ว่าคู่ไอก็มีคู่ไอกับแบงก์ก็แบบเป็นเรื่องปกติ
อืม แต่ส่วนใหญ่จะจบปัญหาได้ด้วยการแบบเราก็จะยอมครับผมก็จะยอมถ้าเรื่องไหนแบบมันค่อนข้างซีเรียสเงี้ยก็ยอมดีกว่า
เจออะไรแบบหนักๆมาบ้างหรือยังคะ
ยังไม่ค่อยเนาะ
ยังนะหนูยังไม่ค่อยหนักไม่ค่อยอะไรเพราะแบบค่อนข้างใจเย็นพยายามที่จะใจเย็นกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากเถียงกัน
อืม เพราะเขาบอกว่าช่วงคนก่อนจะแต่งงานนี่จะมีมารผจญครับ
อื
แล้วก็ต้องใจเย็นกันทั้งคู่
เรากลัว
สำหรับคู่พี่นี่ใครตามใจใครมากกว่ากันคะ
หนูว่า คนละเรื่องละกันในเรื่องของไอที่ควรจะตามใจก็ตามใจในเรื่องของแบงค์ที่ควรจะตามใจหนูว่าแบงค์ก็ตามใจ
อืม อืม
แล้วส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรอะคะพี่
อ่ะไงล่ะจนมุมไง
ไม่แบงค์เขาตามใจทุกเรื่องแหละ
อืม
อยากได้อะไรอยากได้แบบไหนเขาก็จะแบบอยากได้ทีมงานเป็นยังไงเป็นแนวแบบสนุกมันปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้
อืม
เขาก็แบบคิดว่าแบบมันจะ สนุกไหมออกมาจะเป็นอะไรยังไงแล้วแบบถ้าออกมาแล้วมันสนุกด้วยแล้วแขกร่วมด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ตามใจ
แล้วเรื่องไหนที่ไม่ตามใจ
ดูหน้าพี่แบงค์แบบ
ไม่มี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 
เออ
ไม่มี
ถามถึงเรื่องสินสอดนิดนึงค่ะว่าสินสอดเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ
คุณพ่อเรียกเท่าไหร่
คุณพ่อยังไม่เรียกเลยครับ
แล้วพี่แบงค์
<laughs> แต่ว่า ตอนนี้ก็กะว่าวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ครับก็จะต้องมีการนั่งคุยกันอย่างจริงจังของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายครับ
หลังจากได้
สุดตัวเลยไหมคะพี่แบงค์
ตัวจะหมดไปทั้งตัว
จะสามารถเปิดเผยได้ไหมเอ่ยถ้าเกิดได้ตัวเลขที่แน่นอนแล้วอะค่ะ
<laughs> ก็ผมว่าเราอย่าไปคุยถึงเรื่องนั้นเลยนะเพราะว่ามันเป็นมูลค่าที่ผมแบบไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่อะ
ใช่แต่ว่าหนูว่าถ้าเกิดสมมติว่าแต่งงานแล้วทุกคนคงได้รู้ว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะทางนี้พวกหนูสองคนยังไม่รู้จริงๆอะค่ะ
อืมครับ
คุณพ่อเริ่มห่วงเริ่มแบบใจหายบ้างไหมไอจะแต่งงาน
หนูว่าคุณพ่อห่วงไหมก็ต้องมีห่วงนะถือว่าคุณพ่อเห่อะมากกว่าคุณพ่อเห่อะกว่าอะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ย
อืม
ลูกเขยอย่างนี้
ก็เห่อะเรื่องงานแต่งอะครับ
อ่า
เห่อะเรื่องงานแต่ง
ก็อยากให้แบบทุกคนมาร่วมงานเพราะว่าหลังจากที่ไปเจอพี่ๆหลายๆคนเนาะก็แบบเขาก็เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อก็แบบ
อืม
ไปแบบพูดถึงเรื่องงานแต่งเยอะเหมือนกัน
ใช่แต่อยู่กับเราก็จะแบบไม่พูดไม่อะไรเลยนะ
เขาจะเงียบๆนิ่งๆหน่อย
ไม่พูดไม่แบบอะไรเลยแล้วแบบพอไปเจอคนอื่นก็แบบอุ้ยคุณพ่อพูดนู่นนี่นั่นใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ในงานวันนั้นคุณพ่อจะมีทีเด็ดอะไรให้เราไหมคะ
เนี่ยหนูไม่รู้ไงหนูก็อยากรู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
กลัวแบบเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ใช่ ก็กลัวเหมือนกันนะแต่หนูว่าคุณพ่อร้องไห้หนูว่าเซอร์ไพรส์สุดละ
แล้วเรื่อง
เออ
อืม
หลานล่ะคะแบบคุณพ่อเร่งไหมหรืออะไรเงี้ย
อยากให้มีน้องเลยไหม
ก็ <laughs> ใช่
คุณพ่อก็มีพูดนะมีพูดว่าแบบก็ถ้าเกิดจะมีลูกอะอยากให้มีลูกแฝดอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเคยพูด
ชอบจี้แบบอยากมีลูกแฝดมีตอนนี้มันดีนะเดี๋ยวแก่ไปไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบบิวเราบิวเรา
อย่าง อืม
แล้วเป็นไงคะเราคอยตามไหม
นี่คือเรามีกรรมพันธุ์เป็นลูกแฝดด้วยไหมคะก่อนหน้านี้
ไม่มีไม่มีแต่แบบ
ไม่มีครับ <laughs> คุณพ่อเขาห่วงเรื่องว่ากลัวเดี๋ยวเขาไม่ได้เลี้ยงหลานเพราะมันต้องแบบแบ่งไป่บ้านนู้นบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช
ถ้าอยากได้อย่างเงี้ยหวังพึ่งแพทย์เลยไหมคะแบบว่าเป็นลูกแฝด
วางแผนกันไว้ไหมคะคิดว่าจะมีไหม
ก็ เป็นแฟนอ๋อหนูก็โดยสุขภาพของไอซ์แล้วอะต้องพึ่งแพทย์อยู่แล้วค่ะเพราะว่าไอซ์สุขภาพไม่ดีอยู่แล้วเรื่องช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพึ่งอยู่แล้ว
อืม เพราะว่าเต้นช่วงล่างบ่อย
ไม่รู้จะพูดยังไง เรื่องมดลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ช่วงล่างเนาะรถโยกหรือเปล่า
ก็เลย
เก๋ๆอ่ะ
ก็คือเรื่องมีน้องอาจจะแบบวิธีธรรมชาติอาจจะไม่สะดวก
อ่าไม่ก็อาจจะลองดูก่อนครับอืม
อาจจะ อืม
plan ถึงฮันนีมูนแล้วหรือยังคะว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงดี
อืมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับยังไม่ทราบเลยเพราะว่าตอนนี้ก็อยากให้งานแต่งจบไปให้เรียบร้อยก่อนอืม
อืม
ค่ะมันมีข่าวมาว่าทั้งคู่ตอนนี้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงไม่จริงยังไง
หรือมีการแวะไปบ้านไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ก็มีบ้างครับก็มีแวะไปหาคุณพ่อคุณแม่บ้าง
แล้วช่วงหลังๆก็จะอยู่ด้วยกันบ่อยอะค่ะเพราะว่าช่วงเตรียมงานแต่งเนี่ยหนูพูดเลยแบบอยู่ด้วยกันทุกวันเจอกันทุกวันแล้วก็แบบ
อืม
ก็อย่างที่เห็นนะคะอย่างที่เป็นข่าว
อืม
มีค้างบ้านฝ่ายหญิงฝ่ายชายอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ
ไม่ครับคือมันเหมือนเป็นการไปหาคุณพ่อเขาที่บ้านอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันในความหมายของแบบเป็นสาวฉัน
ไม่ได้กินนอนด้วยกันนะคะ
อ๋อโอ้ยดัง
เคลียร์นะคะเคลียร์ไม่ได้กินนอนด้วยกัน
โอเค ขอบคุณค่ะ
เคลียร์
เคลียร์ทุกข่าว
คนดังนั่งเคลียร์จริง โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
เอาคุณครับ
เลิศเลิศเลิศ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424